คู่แรกครับเกมการแข่งขัน ที่ พิชญะสเตเดียมนะครับน้องใหม่หนองบัวพิชญะครับจะพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันที่น่าสนใจตรงที่ว่า หนองบัวเองนะครับได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอเมืองทองมาในเกมกลางสัปดาห์นะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะโปลิศเทโรมาหนึ่งต่อศูนย์ สองนัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับหนองบัวก็ถ้าเทียบเรื่องของอันดับในการเป็นน้องใหม่เนี่ยกลายเป็นน้องใหม่ที่ฟอร์มดีที่สุดนะครับตอนนี้กับการมีอยู่เจ็ดคะแนนเกมในบ้านลงเล่นมาแล้วก่อนหน้านี้ในลีกเนี่ยสามเกมนะครับชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งชนะนครราชสีมาแล้วก็ทางด้านของโปลิศเทโรส่วนแพ้เนี่ยแพ้สมุทรปราการ ก็ช่วงหลังมาโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลก็มาในรูปแบบการเล่นที่ดูรัดกุมมากขึ้นนะครับ สองเกมล่าสุดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าก็มีการใส่ ผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับเหมือนกับเป็นเซนเตอร์สามคนนะครับในการรับมือคู่แข่งนะครับก็หลังจากที่เสียลีดอร์โคเฮนไปเราทำให้เห็นเลยนะครับว่า พวกเขาเองก็มีความ รัดกุมด้วยปรับระบบมาเล่นหน้าคู่ด้วยนะครับในการลงเล่นในเกมในบ้านนัดล่าสุดนะครับส่วน ฝั่งการไปเยือนเมืองทองเนี่ย ก็เราได้เห็นความเหนียวแน่นนะครับและก็ใช้จังหวะสวนกลับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ เริ่มจะหาจุดลงตัวแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้การเสียลีดอร์โคเฮนไปนะครับทำให้หนองบัว แพ้ติดกันมาสองเกมผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นระบบวิธีการที่ที่ชัดเจนละนะครับสำหรับหนองบัวพิชญะของทาง โค้ชวังนะครับ เล่นหลังสามมีตัว ขับเคลื่อนตรงกลางแล้วก็มีหน้าคู่นะครับนี่น่าจะเป็นจุดเด่นตรงหนึ่งก็ ทางด้านของแฮมิลตันนะครับล่าสุดนี้ก็ยิงประตูได้สองเกมติดนะครับก็ทำให้ปีนี้ลงสนามมายิงมาแล้วสี่ประตูนะครับกองหน้าตัวความหวังของทีมนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเหมือนเดิม ส่วนทีมอย่างเชียงรายนะครับพวกเขาชนะรวดมาสองนัดครับจากการ ออกมาเยือนทั้งหมดเชียงรายนี่เริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยการเล่นในบ้านมาสี่เกมนะครับก็ชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งช่วงเริ่มต้นการเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดุดพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอคู่แข่งที่พวกเขาจะต้องใช้เกมรุกบุกเข้าใส่ซึ่งบางทีผมเคยบอกแล้วว่ามันก็อาจจะไม่ได้เข้า รูปแบบวิธีการที่เขาถนัดเท่าไหร่แต่การออกมาเยือนชลบุรีการออกมาเยือน บี จี แน่นอนครับกับการที่พวกเขาเจอทีมที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันนะฮะชลบุรีก็ยกระดับขึ้นมาแล้วแล้วก็เข้าเล่นเข้าทางเชียงรายจะว่าอย่างนั้นก็ได้โดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดที่บุกไปชนะแชมป์เก่าอย่าง บี จี ได้ก็ทำให้เห็นนะครับว่าผมใช้คำนี้อยู่ตลอดสำหรับทีมอย่างเชียงรายก็คือความที่พวกเขามีความเขี้ยวนะครับเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะ มีประสบการณ์ในการเล่นนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นชุดเดิมๆนะครับตัวผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆก็ค่อนข้างลงตัวนะครับบรินเนอร์ลิเก้นำทัพในแนว รับนะครับตรงกลางมีกัปตันทีมอย่างพิธิวัฒน์ซึ่งคู่อย่าง โชจีฮุนหายไปสองเกมแล้วนะครับนัดล่าสุดนี้ออกสตาร์ทโดยจอนาตาไวซูล่าซึ่งก็อาจจะต้องดูว่าโชจีฮุนเองยังอาจจะไม่สามารถที่จะขยับมาเป็นตัวที่ไปแบกความหวังในเกมตรงกลางได้แต่ว่าในภาพรวมถือว่าน่าสนใจนะครับ ศิวกรเตียตระกูลนะครับในการปั้นเกมแล้วก็มีบิวโรซิมาเป็นหน้าตัวเป้าแล้วก็ตอนนี้ ฟิลิเป้โมริมเริ่มที่จะปรับตัวแล้วก็ สร้างสรรค์ประตูได้แล้วอันนี้คือสิ่งที่แฟนทางด้านของเชียงรายรอคอยมาโดยตลอดนะครับซึ่งก็เดี๋ยวกันดูกันว่า จะสามารถที่จะยืนระยะได้หรือไม่คู่นี้ถือว่าเจอกันในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าหนองบัวที่มีฟอร์มการเล่นในบ้าน ค่อนข้างที่จะดีเนี่ยจะสามารถรับมือเชียงรายได้หรือไม่ในเรื่องรูปเกมผมเชื่อว่าหนองบัวไม่ผีผามแน่นอนนะครับกับการเจอเชียงรายรอบนี้พวกเขารู้ดีว่าศักยภาพของตัวเองเป็นอย่างไรแล้วก็ช่วงหลังมาเริ่มที่จะหาระบบวิธีการเล่นของตัวเองได้มากขึ้นแต่ผมมองว่าความเก๋าของเชียงรายเองก็ยังถือว่าสามารถที่จะ ควบคุมจังหวะของเกมได้แล้วถ้าสมมุติว่าตัวผู้เล่นอย่างฟิลิเป้กลับมา เป็นตัวเลือกที่ ดีให้กับทีมได้ยังมีตัวอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาโชติพัฒน์พุ่มแก้วก็กลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกในเกมรุกเริ่มมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่า อาจจะเป็นงาน ที่ไม่ง่ายครับสำหรับผู้มาเยือนอย่างเชียงรายแต่ผมเชื่อว่า ความเก๋าของทีมแชมป์ทีมนี้ที่ได้แชมป์ลีกมาแล้วได้แชมป์บอลถ้วยมาแล้วเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับในเกมนี้มองว่าเชียงรายน่าจะมีโอกาสเฉือนชนะไปได้นะครับ